อนาคตอยากจะมีลูก แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อม จะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวหรือว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ คิดว่าไม่น่ารอดแน่ ใจไม่ดีเลยอ่ะ สวัสดีค่ะชาวเน็ตโอ้โห คลิปนี้นะกว่าจะรวบรวมแล้วก็มาจบให้ชาวเน็ตได้คือใช้เวลายาวนานมากนะคะ2 อาทิตย์กว่าเลยนะคะนั่นก็คือคลิปฝากไข่นั่นเองค่ะขอเสียงตบมือเลยค่ะ โอเค ก็คือคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่โฟอธิบายกับพราวไปนะคะว่าการที่เราจะฝากไข่ต้องทำอะไรยังไงบ้าง วันนี้โฟจะมีทุกขั้นตอนเลยมาบอก แล้วก็รวมถึงราคาด้วยนะคะว่าทั้งหมดราคาเท่าไหร่ ดูให้จบถึงท้ายคลิปนะ แล้วก็จะมาบอกราคา จะบอกเลยว่าขั้นต้นเนี่ยเราต้องมีเวลาว่างๆเลยนะ2 อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าโปรแกรมนี้มันต้องใช้เวลาความต่อเนื่อง แล้วก็ความมีวินัยของตัวเองด้วย เพราะว่ามันต้องมีการฉีดยาตรงบริเวณตรงหน้าท้องประมาณ เยอะเข็มมากอะเป็น10 เข็มมาเอางี้ดีกว่า เวลา2 อาทิตย์ที่ผ่านมาจะเป็นการปักเข็มอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีพยาบาลนะคะ มีเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาทำให้เราก่อน แล้วพอตอนหลังเนี่ยเราต้องกลับไปทำเองที่บ้าน ซึ่งใครที่กลัวเข็มจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวหรือว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
ก็เราจะฉีดที่บริเวณหน้าท้องด้านล่างนะคะ ไม่ซ้ายก็ขวามันจะเจ็บน้อยที่สุดนะนี่นะคะ ก็เราจะฉีดที่150 ยูนะคะ แต่ว่าเอามือแบบนั้นนึงนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดหัวเข็ม
ค่ะ
หนึ่งชั้น
คิดว่าไม่น่ารอดแน่ เห็นเข็มแล้วไม่น่ากลัว
แล้วเราก็ จับบริเวณที่เราจะฉีดอย่างนี้ แล้วก็ปักมันไปตรงๆ
ค่ะ
แล้วก็ฟิกหัวเข็มอย่างที่บอก
ไม่น่ากล้าแน่เลยอ่ะโอ้ยใจไม่ดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวพยาบาลจับมือทำเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยเสียวอ่ะเสียวอ่ะเสียวอ่ะเสียวแต่เราน้ำตาจะไหลเสียวมากเลยอ่ะ
เอานะ
ทุกคนทำได้เองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณโฟต้องสู้ <laughs> มันไม่เจ็บเท่าไหร่ค่ะ เข็มมันเล็กมาก
แล้วก็ ฟิก
โอเค
โอเค
หัวเข็มไว้
เอามือปล่อยแล้วก็มาฟิกหัวเข็ม
จึ๊บ หัวเข็ม แล้วก็ใช้นิ้วกดลงไปเลยค่ะ
กดให้ถึงศูนย์เลยนะคะ
ร้อยดึงเอาเข้าตรงๆเลย
โอเค เก่งมาก
มันก็หน่วงอยู่เด้อ
แค่นี้เอง
ได้ค่ะได้ได้ได้
ง่ายเนาะ เข็มนี้
อ๋อฉีด2 เข็มเลยเหรอคะวันเนี้ย่
ใช ค่ะ
สองเข็ม
เลิศอยู่นะ
ปรับ 90 องศาได้เลย
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่
ปรับเข้าไปเลยค่ะ เราบีบไขมันขึ้นมาเยอะมันจะไม่เจ็บ ไม่เจ็บมาก
แต่ไขมันไม่มีเหมือนเราไง
โอเค โอเค เก่งมากเลยค่ะ โอเค อันนี้จะแสบๆนิดนึงค่ะ อาจจะถามว่ามี
ดึงเข้าไปนะคะดึงเลยโอเคใช่มันจะได้บีบเลือดออก
เมื่อกี้กั้นหายใจ ไม่ได้หายใจเลยขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่อนาคตอยากจะมีลูก แต่ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่พร้อม ก็คลิปนี้ก็จะเหมาะกับคุณนะคะ เพราะว่าจะมีสาระล้วนๆเลย ใครที่อยากจะมีลูกแต่ยังไม่พร้อมนะ มันจะอารมณ์ประมาณว่า เรายังอยากใช้ชีวิตอยู่ เรายังอยากไปกินไปเที่ยวอยากสนุกอยู่ แต่วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยอายุเราอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พออยากมีตอนอายุ30 30 กว่าปุ๊บ เอ๊ะทำยังไงดีไข่เราอาจจะแบบไม่เหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใครที่ดูอยู่แล้วอายุประมาณแบบ 20 ปลายๆโฟคิดว่าน่าจะเตรียมฝากไข่ไว้ได้แล้วนะ โอเค ฉันมีแบบเอกสารเยอะแยะมาก ฉันหยิบมาประกอบว่าที่ฉันจะมาพูดเนี่ยคือแบบไม่ได้มั่วๆซั่วๆ อันดับแรกเลยนะคะ ที่เราไปถึงที่โรงพยาบาลนะคะ เขาก็จะทำการตรวจสภาพร่างกายของเราก่อนว่ามีความพร้อมมากแค่ไหนนะคะ ก็จะมีการเจาะเลือด มีวัดความดัน นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็พบกับคุณหมอ
มาปรึกษาเรื่องมีความคิดอยากจะฝากไข่ถูกไหมครับ
ค่ะ
อธิบายให้ฟังนิดนึงว่าคนซึ่งมีอายุระหว่าง 28 ถึง 35 ปี นะครับ ที่ยังไม่มีครอบครัว ถ้าคำรับรองนี่รับรองว่าต้องได้แน่นอน
โอเคค่ะ นั่นก็จะเป็นคลิปที่โฟเข้าไป consult คุณหมอนะคะ หรือคุยปรึกษากับคุณหมอนั่นเองนะคะ ว่าเราอยากจะฝากไข่เพราะอะไรอ่ะก็คุยกับคุณหมอเขาก็มีคำแนะนำเรามาต่างๆ นานานะคะ ว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะไรยังไงบ้าง ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่โฟเข้าไปอัลตราซาวด์เนาะเขาก็ นับให้ดูเลยอ่ะ นี่เธอนี่รังไข่ฉันเราจะเป็นภาพแบบเนี้ยทุกคนมันจะเป็นภาพแบบเนี้ยอยู่ที่จอในระหว่างที่คุณหมออ่ะเขาเอากล้องอะแยงเข้าไป แล้วก็ตรวจตรวจคุณหมอก็จะชี้เลยว่าไอ้ดำๆกลมๆตรงนี้ทั้งหมดอะทุกคนชาวเน็ตนี่คือไข่นะทั้งหมดเลยโฟไปตรวจมาตอนแรกอะโฟเจอทั้งหมดประมาณ 20อะไรเงี้ยซึ่งเป็นปกติเป็นมาตรฐานของคนอายุประมาณ36ก็จะมีเหลืออยู่ประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดสมมุติโฟไม่ฝากตอนเนี้ยถ้าเกิดโฟปล่อยไป37 38มันอาจจะเหลือแบบ8 7 6 5คือมันลดลงมาเรื่อยๆหมอก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะแต่ว่าเรามาทำตั้งแต่เนิ่นๆมันก็ดีกว่าทำเสร็จปุ๊บตรวจเสร็จปุ๊บ ก็ใช้เวลาทั้งหมด2อาทิตย์คุณหมอบอกว่าใน2อาทิตย์เนี้ยน้ำหนักจะขึ้นด้วยแค่ดื่มน้ำเนี่ยตัวก็จะบวมแล้วก็ให้เราพักผ่อนให้เต็มที่บวกกับทานโปรตีนเยอะๆคุณหมอก็จะแนะนำให้กินไข่ขาววันละ3ฟองเพราะว่า การที่เราฉีดกระตุ้นไข่เนี่ย อันนี้มันก็จะไปช่วยทำให้ไข่ของเราอ่ะเจริญเติบโตแล้วก็ตอบสนองกับยาอะไรแบบนี้มากขึ้นด้วยนะคะ วันนี้โฟจะมาบอกค่าใช้จ่ายให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยหลายคนที่จะตัดสินใจทำหรือไม่ทำอ่ะเพราะว่าเรื่องเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะแบบทำหรือไม่ทำตอนแรกเลยโฟรู้สึกว่ามันต้องหลายบาทมากๆแบบหลายแสนอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้อย่างที่คิดนะเขาบอกว่าจะมีการประเมินร่างกายค่าตรวจอยู่ที่ประมาณ 14,500 บาทนะคะ ก็จะมีอัลตราซาวด์ดูรังไข่ดูท่อน้ำไข่ดูมดลูกแล้วก็ตรวจเลือดดูฮอร์โมนต่างๆนานาก็คืออยู่ในราคานี้ เจาะเลือดตามฮอร์โมนก็คือพอเราทำโปรแกรมไปได้สักเข็มแรกอะแล้วผ่านไป5วันต้องมาฉีดเข็ม2อีกพอฉีดเข็ม2ปุ๊บอะเราต้องเจาะเลือดอีกทุกครั้งที่มีการเจาะเลือดเช็คเลือดก็คือจะ 3,500 บาท แล้วก็ถ้าเกิดมีการอัลตราซาวด์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ค่าทำก็คือจะอยู่ที่ 12,500 บาท การฉีดยากระตุ้นที่โฟบอกว่าต้องเอากลับมาทำเองที่บ้านนะคะ หลายๆเข็มมาตกอยู่ที่ 75,000 บาท ค่าเก็บไข่ 54,000 บาท รวมทั้งหมดที่โฟบอกมา ซึ่งคุณจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ทำดีกว่าแพงไม่ได้นะเว้ย คุณต้องทำตามขั้นตอนทั้งหมดโปรแกรมที่เขามีนะ ซึ่งรวมราคาทั้งหมดแล้วอ่ะ 159,500 บาท ประมาณนี้ ซึ่งตอนแรกโฟคิดว่ามันจะแพงกว่านี้เยอะแบบ 2-3 แสน 4-5 แสนอะไรเงี้ย เพราะว่าเคยได้ยินคนแบบมาเล่าให้ฟังหรือบอกต่อว่ามันหลายแสนมากมันแพงมากๆ แต่พอมารู้ราคาแบบนี้โฟรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ มันก็เหมาะสมเพราะว่าขั้นตอนการทำของเขาค่อนข้างละเอียดมากๆเลย ส่วนการแช่ฝากไข่ไว้นะคะ เขาก็จะคิดเป็นราย3ปีราย5ปีนะคะ ครั้งแรกเลยฝาก3ปีเนี่ยตกอยู่ 25,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดเราฝาก5ปีก็คือ 40,000 บาท เอาจริงที่โฟตัดสินใจมาทำช้า เพราะว่ามัวแต่แบบไปฟังคนอื่นว่ามึงมันแพงมันแพงมาก แล้วก็แบบจะได้ใช้จริงหรอเฮ้ยมึงจะอยากมีลูกหรอ เราไปฟังคนอื่นเยอะไม่ได้หาข้อมูลดีๆจริงๆว่าแบบราคามันทั้งหมดเท่าไหร่อะไรเงี้ยโฟก็เลยเพิ่งมารู้ แล้วก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่ามันไม่ได้แพงอย่างที่คิด แล้วก็ใครที่ plan ไว้ว่าอนาคตอยากจะมีลูก เพราะว่าอันนี้เป็นโปรแกรมที่ดีแล้วก็เหมาะสมสำหรับอนาคตนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ฉันทำมันมีเอกสารอะไรเยอะแยะดูเหมือนมีความรู้ อันนี้คือเขาก็จะให้เราเก็บไว้ เอกสารการทำนู่นทำนี่ฝากไข่ทั้งหมด แล้วก็เราอยากรู้ข้อมูลอะไรต่างๆ นานาเนี่ย ก็มันก็จะอยู่ในแฟ้มพวกนี้ มดลูกเราเอยรังไข่เราเอยตรวจครั้งแรกครั้งหนึ่งครั้งสองเป็นยังไง โตขึ้นกี่เซนกี่เซนมันก็จะอยู่ในนี้หมดนะทุกคน คุณหมอจดไว้หมดอะว่าตรวจครั้งแรกที่ขนาดกี่เซน พอใช้ยากระตุ้นฮอร์โมนเข้าไป กระตุ้นรังไข่เข้าไป ขยายมาเป็นกี่เซน เก็บได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย สรุปแล้วของโฟนะคะ เก็บได้ตอนนี้ทั้งหมดอะ18 ฟอง ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าเราจะนำไปแช่ทั้งหมดเลยเนี่ย 18 ฟอง แต่ ขั้นตอนหลังจากนั้นน่ะไม่ได้แปลว่าใช้ได้ทั้งหมด 18 ฟองนะ get ปะคือมันจะแบบว่าเอาไปแช่ทั้งหมด 18 ฟอง แล้ววันไหนที่เราต้องการใช้ไข่เขาก็จะเอามาละลายทั้งหมดเลยนะ 18 ฟอง ละลายจากการที่เราแช่แข็งไว้อะลบเท่าไหร่กี่องศาไม่รู้จำไม่ได้ พอมาละลายปุ๊บอะก็ไม่ได้แปลว่าเราจะใช้ได้หมดทั้ง 18 มันอาจจะเหลือแบบ 15อะพอ 15 เสร็จปุ๊บเขาไปทำขั้นตอนการต่อไป อาจจะเหลือ 12 คืออย่างที่บอกว่าเราไปเก็บไว้ตั้งแต่เนิ่นๆมันดีกว่า เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่ไข่จะเหลือแล้วใช้ได้จริงๆอะเยอะกว่าคนที่อายุเยอะๆแล้วเพิ่งมาเก็บ แค่นั้นแหละ ฉันจะบอกแค่นี้แล้วก็ราคาก็ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจหรือข้องใจหรือว่าอยากจะถามอะไรอีกอะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ฉันเหนื่อยแล้ว เพราะฉันพูดเยอะและฉันพูดคนเดียวด้วย ตอนแรกคิดว่าผู้จัดการจะช่วยฉันในการชงไปชงมา ผู้จัดการหันไม่ช่วยอะไรเลยตอนนี้ จบแล้วนะคะ <laughs> ขอจบเลยนะคะชาวเน็ต
เอาเหรอ
จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์